ลัคนาราศีพิจิก นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมเรื่อยไปจนถึงอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับ ในเรื่องของงานหรือว่าสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบดูได้ง่ายๆจากดาวอาทิตย์ ที่เป็นมหาจักรนั้นมีเรื่องที่ต้องจัดการเรื่องต้องทำเยอะแยะไปหมด แต่ความโชคดีอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพุธที่ไปเป็นราชาโชคลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนการงาน ทำให้การติดต่อสื่อสารตรงนี้นั้นได้รับความสำเร็จสิ่งที่มันไม่ได้อย่างที่คิดก่อนหน้านี้คุณก็จะปรับจะแก้ให้มันเข้าที่เข้าทางได้อย่างดี ยังรวมความไปถึงการติดต่อสื่อสารนะครับของดาวพุธที่เป็นราชาโชคนั้น ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณ นะครับจะสื่อสารใดๆก็ตามมักจะได้รับความสำเร็จดีโดยเฉพาะกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่า หรือนะครับดาวพุธตรงนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องนะครับกับคนทางไกลหรือคนต่างประเทศด้วยซึ่งจะนำมาซึ่งโชคดีจากการติดต่อประสานงาน ในหลายๆด้าน อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีทั้งดาวอาทิตย์มหาจักรและดาวพฤหัสเกษตรนั้น ทั้งสองดวงนี้ได้ตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก ให้ผลในแง่ของความสำเร็จให้ผลในแง่ของชื่อเสียง และทั้งทั้งอาทิตย์และทั้งพฤหัสต่างก็เป็นคู่มิตรใหญ่นะครับอาทิตย์พฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูอ่ะก็ถือเป็นคู่มิตรใหญ่ ก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จต่างๆนานามาให้ความโชคดีต่างๆนานามาให้แล้วก็ยังรวมความไปถึง โปรเจกต์ต่างๆที่คุณคิดจะทำนะครับน่าจะได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมตรงนี้ อย่ากันนั้นเลยนะครับในสัปดาห์หน้านะ การเงินเนี่ยผมถือว่า ภาพรวมๆเนี่ยถือว่าดีเกือบทั้งอาทิตย์ แม้ก่อนหน้านี้คุณจะมีรายจ่ายจุกจิกหรือมีความรู้สึกเหมือนกับจะต้อง เอ่อ ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็เข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์เป็นวันที่ดีในเรื่องของการเงิน จันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมน่าจะมีโชคดี แสดงว่าควรจะต้องเสี่ยงโชคไว้บ้างแล้วล่ะก่อนที่จะถึงวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ วันอังคารระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องเสียเงินต่างๆ วันอังคารนะ หรือความผิดพลาดหรือเสียเปรียบในเรื่องการเงิน วันพุธระวังบริวารทำให้ยุ่งยากใจ บริวารทำให้ขุ่นเคืองใจ หรืออาจจะมีปากเสียงเล็กๆกับบริวาร วันพฤหัสการเงินได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป แต่ก็ถือว่าการเงินยังดี แล้ววันศุกร์เป็นวันที่คุณจะได้เงิน ศุกร์ที่ห้าสิงหาคมมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทอง วันเสาร์แฮปปี้ในเรื่องความรักเรื่องส่วนตัว วันอาทิตย์การงานดีมาก ถามว่าวันอาทิตย์เขาหยุดงานกันทำไมการงานดีมาก ต้องบอกว่างานบางอย่างทั้งสัปดาห์ที่มันค้างๆอยู่ คุณอาจจะเอามาทำให้มันสำเร็จในวันอาทิตย์ก็ได้ หรือว่า plan งานต่างๆในปลายสัปดาห์นี้พอจะ plan แล้วคิดจะทำแล้วไปทำในสัปดาห์หน้าแล้วแม่งก็สำเร็จดีต่อเนื่องนะครับ เรื่องความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ แต่ไปอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตร ความรักยังดีอยู่ แต่แปลความหมายได้ว่าคู่อาจจะต้องเดินทางบ่อยทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือเราเองก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกับคู่ในทางใดทางหนึ่งก็ได้ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับ สัปดาห์หน้าระวังจะไปชอบเอาคนมีเจ้าของนะ โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล